สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเรามาทำอาหารใต้กันดีกว่านะคะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่หลายๆท่านคงเคยทานแน่นอนค่ะคั่วกลิ้งหมูนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำปลาค่ะ น้ำมันพืช น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ น้ำตาลทราย ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าซอย สุดท้ายคือหมูสับค่ะ อย่างแรกที่ต้องทำนะคะ ตั้งกระทะไว้ให้ร้อนค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ นิดหน่อยพอ คั่วกลิ้งนะคะ น้ำมันจะไม่มาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ตามด้วยน้ำพริกแกงค่ะ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ อย่าลืมที่จะต้องหรี่ไฟด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยน้ำพริกแกงไหม้แน่ๆค่ะ สำหรับคั่วกลิ้งนะคะ ที่นิยมทำก็มีสองอย่างนะคะ คือคั่วกลิ้งเนื้อนะคะ จะเป็นใช้เนื้อวัวหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็คั่วกลิ้งหมูนะคะ ก็เป็นหมูสับแบบที่เราจะทำในวันนี้นั่นเองค่ะ อาหารใต้นะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นขมิ้นนะคะ เพราะว่าอาหารส่วนมากเนี่ยจะออกสีเหลือง เพราะว่ามีสมุนไพรคือขมิ้นนั่นเองนะคะ เวลาทานนี่เราจะรู้ได้เลยว่าเป็นอาหารจากภาคใต้นะคะ ผัดน้ำพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราจะเติมหมูสับลงไปเลยค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุที่เราจะต้องใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เพราะว่าคั่วกลิ้งเนี่ยจะต้องแห้งนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในกระทะเราเนี่ยไม่มีน้ำมันเลยนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยหมูสับเขาก็จะคายน้ำออกมานะคะ มันก็จะเริ่มมีน้ำออกเล็กน้อยพอ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อหมูนะคะ จะเข้ากันดีกับพริกแกง ตอนนี้นะคะ หมูสับของเรากับพริกแกงก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ และใบมะกรูดซอยค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ คั่วกลิ้งของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับคั่วกลิ้งหมูของเราค่ะ เวลาทำเสร็จนะคะจะต้องแห้งแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคั่วกลิ้งหมูนะคะน่าทานหรือเปล่าเอ่ยยังไงอย่าลืมนะคะกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ Food Travel dot ที วี ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ